คิดยังไงไปเที่ยวอินเดียเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟัง กับการเที่ยวอินเดีย 3 วัน 2 คืน
แบบที่ไม่มี plan มันคือการจองทริปล่วงหน้าแค่ประมาณ 3 วัน ไปแบบ backpack ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเตรียมตัวจนขนาดที่ว่าเกือบตกเครื่อง
ไม่
เป็นการเที่ยวต่างประเทศที่เอาชุดไปน้อยที่สุดคือเอาไปหนึ่งตัว วันนี้ก็เดินทางกับซามูไร Wi-Fi เช่นเคย และในที่สุดเราก็ขึ้นเครื่องทัน ทริปนี้มันประมาณ 3 เดือนที่แล้ว อาจจะให้รายละเอียดแบบไม่ครบถ้วนเพราะลืม แต่ก่อนจะลงเขาประกาศว่าห้ามเอายุงเข้าประเทศ ขณะนี้เป็นเวลาตี 3แต่หน้ายังแน่นอยู่เดี๋ยวมาป้ายยา เป็นประเทศที่ไม่เคยอยู่ในหัวเลยว่าจะมาเที่ยว แต่เห็นตั๋วถูกก็เลยอ่ะลองสักหน่อย มาถึงก็เรียกแท็กซี่จากใต้สนามบิน แล้วก็มาห้องพักที่แบบกูกู Channel มาก ห้องพักน่าจะคืนละพัน ทางเข้าโคตรจะลึกลับ และความเซอร์ไพรส์มันอยู่ตรงนี้ ห้องที่จองมา มันเป็นห้องพัดลมแต่ว่าก็ไม่ได้ติดหรอกอยู่ได้ แต่ราคานี้ถือว่าห้องใหญ่มาก
แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเลย ห้องน้ำอยู่ข้างนอก
และห้องน้ำของที่นี่ก็คืออยู่ข้างนอก แต่ก็จะมีกุญแจล็อกห้องใครห้องมัน นอนไปหนึ่งตื่นก็ลุยได้ ประเทศนี้มีแมวเยอะมาก เริ่มจากการดูเสื้อผ้าใส่ในวันถัดไป เดินไปเจออินเดียมุงว่ะ ทริปนี้ปฏิญาณเลยว่าจะกินทุกอย่าง ปกติถ้าอะไรแปลกๆนี่คือไม่กินเลย แต่ถ้าเขากินได้เราก็ต้องกินได้ มา อันนี้มันชื่ออะไรไม่รู้แต่รสชาติมันคล้ายๆซาลาเปาบ้านเรา เอามาจิ้มกับน้ำซอสเครื่องแกงอินเดียจานนี้ประมาณ 16 บาท แล้วก็เดินไปเจอร้านชาชักอินเดียว่ะ แก้วละ 5 บาทโคตรถูก คนอินเดียที่นี่เขาน่ารักมากเลยนะ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆไปไหว้พระที่ศาลหนึ่งจำชื่อไม่ได้ ลืมบอกแมวที่ตัดหูคือแมวที่ทำหมันแล้ว ทริปนี้ก็บอกแล้วว่าไม่ได้วางแผนก็เลยเดินเล่นไปเรื่อยๆ อากาศไม่ร้อนไม่เย็นพอทนได้ เดินไปก็สงสัยว่าไอ้เหลืองๆเนี่ยมันเอาไปทำอะไรตรงแถวนี้มันคือประตูชัย กิจกรรมของคนที่นี่ก็จะมาถ่ายรูปกับประตูชัยนะ
ประตูชัยตรง
คลายร้อนกันด้วยไอติมแท่งละ 20 บาท รสชาติเหมือนยาคูผสมนมข้นหวาน ทริปนี้บอกเลยว่าไร้แผนก็เลยเดินเดินเดินจนกระทั่งเดินไม่ไหวเว้ย ก็เลยเรียกรถแท็กซี่ การเดินทางที่นี่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆ แต่ไม่ค่อยถูกกับรูหูเท่าไหร่
ทริปนี้รู้ว่าอะไรสำคัญกว่าเงิน ประกัน
ถ้าไปเที่ยวถูกที่คือสถาปัตยกรรมเขาสวยมากเลย และนี่ก็มาต่อที่อะไรสักอย่าง บอกแล้วว่าคลิปมานานจำชื่อไม่ได้ แต่ที่จำได้มันเหมือนเป็น feel เหมือนหัวลำโพงบ้านเราแต่แบบมันสวยอะแต่เสียงแตรที่นี่คือเรื่องปกติ แลกตังไปน้อยก็เลยแวะกดตังค์ด้วย YouTrip
สถานีรถไฟ
ก็เดินถ่ายรูปเล่นแล้วคิดว่าจะขึ้นรถไฟ แต่เหมือนรถไฟที่นี่เขานั่งข้ามเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เลยไม่เอาไม่ขึ้นดีกว่า เดินออกมาถ่ายรูปเล่นข้างนอกอีกสนุกดีมาที่นี่สิ่งที่ห้ามกลัวเลยคืออย่ากลัวข้ามถนน ถ้าจะข้ามตัดสินใจข้ามได้เลยอย่ากลัว แวะเติมพลังที่เซเว่นอีเลฟเว่น
โค้กปลอม
แวะกินมื้อเที่ยงกันที่ร้านพิซซ่าตามรีวิวในเน็ตมา แล้วก็ต่อด้วยร้านไอติมตัดจะบอกว่าไอติมที่เนี่ยอร่อยมาก มันน่าจะอร่อยจากนมนะ แนะนำว่าให้กินรสกาแฟ แต่ทำขนมปังตกไปอันนึงเว้ย ก็เลยได้กินแค่อันเดียว อากาศเริ่มที่จะร้อนก็เลยไปเดินต่อที่ gallery museum art อะไรสักอย่าง ค่าเข้าประมาณน่าจะ 300 หรือ 500จำไม่ผิด ไปเล่นเหมือน feel ประมาณไปเดินตากแอร์ มีอะไรให้ทำเยอะมากนะ แก้ร้อนไปได้เยอะเลย ซึ่งอาจจะถ่ายคลิปมาน้อยเพราะว่าเน้นถ่ายรูป เอ้ยแมวมันเยอะจริงๆว่ะ เสร็จแล้วทำไงต่อก็เดินต่อ จะพยายามใช้รถให้น้อยที่สุด อ้าว แต่ว่าขึ้นรถแล้ว อันนี้นั่งข้ามเขตไปตลาด
เราชนทุกคันเลย
แถวนี้คนเยอะมากแล้วรถแบบติดหนึบก็เลยลงเดิน รถที่นี่บีบแตรตลอดเวลา คือบีบจนปวดหูไปหมด การมาเที่ยวอย่างนี้มันสนุกนะ มันเหมือนได้ลงมาผจญภัย และมื้อเย็นของเราก็เริ่มต้นแล้วกับร้านอะไรก็ไม่รู้แต่เห็นคนเยอะก็เลยต่อคิวซะหน่อย อากาศร้อนมาก ชิ้นนี้ประมาณ 10 กว่าบาท อะไรที่คนอินเดียกินได้เราก็ต้องกินได้ ตลาดนี้เป็น feel เหมือน street food เว้ย แล้วก็เดินไปเจออะไรไม่รู้ควันขโมงย่างๆ แต่รูปร่างอาหารคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆแต่อย่าคิด มันแค่คล้ายๆ
อืม
อะไร
อร่อย
ไอตัวน้ำจิ้มเขียวๆอะคืออร่อยนะ ไม่น่าเชื่อว่าอาหารอินเดียมันจะอร่อยขนาดนี้
อร่อยนะแต่ว่าควันตรงเนี้ย เข้าตา
ส่วนอันนี้ที่รูปร่างคล้ายๆมันก็เหมือนเป็น feel ทอดมันย่าง แล้วคือนั่งไปควันก็เข้าตาไปคือแสบตามาก ปกติอยู่ที่ไทยกินข้าวต้องนั่งฟังเพลงใช่ป่ะ แต่นี่ก็คือมีแต่เสียงแตรรถเดียวว่าใครที่บ้าจี้หรือว่าเป็น panic อาจจะแบบไม่ได้ว่ะ เพราะคือมันตลอดเวลาจริงๆอะแล้วสุดท้ายควันมันก็แสบตาแบบมากๆๆๆแบบนั่งต่อไม่ไหวแล้ว และในที่สุดเราก็เดินมาเจอปานิปุริ เป็นอาหารที่ไม่เคยคิดอยากจะกินเลย แต่ว่าบอกแล้วมาทริปนี้ต้องกินทุกอย่าง ถ้าเขากินได้เราก็ต้องกินได้ มองแค่ว่ามันก็คืออาหารของเขาอะ เป็นคนที่แบบไม่ถูกกับเครื่องเทศกลิ่นแรงๆ
เฮ้ยทำไมทำได้อย่างงี้
แต่ว่าเอาวะ ลอง
รสชาติเหมือนไก่เมื่อกี้ พอแล้วบอกเขาพอแล้ว
หลังจากที่กินเสร็จก็เดินดูตลาดจนมาเจอร้านนมร้านนี้ มันคือนมหรือผลไม้ก็ไม่รู้ แต่
อร่อยเหมือนนมเย็น แต่มีแตงโม
จาปาตี อืมอร่อย
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะ แล้วมันก็ดูสะอาดด้วย อันนี้มันจะเป็นแตงโมนมเย็น เราก็เลยลองอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น feel น้ำแอปเปิลนมอะไรสักอย่าง ก็คือเนื้อแอปเปิลจุกๆไปเลย
อืม
เราก็เดินเข้าตอกมาจนมาเจอแป้งโรตี คือแบบอร่อยมาก ที่นี่จะเรียกว่านานแผ่นละประมาณ 3 บาทไทย
3 บาท
กินเสร็จก็ตบด้วยของหวาน อันนี้เลือกมามั่วๆเลยแบบไม่ได้มีข้อมูลมาก่อนนะ เดี๋ยวกินเข้าไปมันเหมือนแบบซีรีแลกเว้ยเมื่อตอนที่เรากินตอนเด็กๆอะ
นม
พอเรากินเสร็จแล้วแบบด้วยความที่เราถ่ายคลิปอะคนแถวนั้นก็คิดว่าเราเป็นคนดังเว้ยก็เลยมาขอถ่ายรูปด้วย
ทำไมทำอย่างนั้น
คนจะมองเยอะมากถ้าเรายกกล้องขึ้นมาถ่าย
แฟนคลับจากมุมไบ
แต่แมวที่เนี่ยอ้วนทุกตัวนะ ไม่แน่ใจว่ามันกินหนูเป็นอาหารหรือเปล่า นอกจากอ้วนแล้วก็โดนตัดหูทุกตัวด้วย อิ่มแล้วก็คือออกมาเดินย่อยริมถนน เราไม่สามารถขึ้นรถแถวนี้ได้เลยเว้ยเพราะว่ารถมันติดมาก ก็เลยได้แต่เดิน แต่บอกแล้วอย่ากลัวรถต้องรีบข้าม เดินลัดไปเรื่อยๆก็ไปเจอตลาดเว้ย คนเยอะมาก ตลาดนี้มันเหมือนเป็น feel ตลาดขายของไม่เหมือนตลาดที่แล้วที่แบบมันจะมีแต่ของกิน นี่ก็ข้ามถนนอีกแล้ว ต้องรีบเดิน รถมันแบบคือรถเหยียบพุ่งไม่สนลูกใครอะ
เอาน่ะ เข้าไปก่อน
ตลาดที่เนี่ยมันจะเป็นตลาดแบบถนนเส้นยาวๆนะจำชื่อไม่ได้แล้วเพราะว่าไปมานาน ขออภัยทุกคนด้วยที่ไม่ได้บอกชื่อสถานที่ต่างๆเลย เสร็จแล้วฝนตกเราก็นั่งรถกลับโรงแรมเว้ยดึกแถวโรงแรมอะคือครึกครื้นมาก
ตอน
คนเยอะมาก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 แล้วก็เขาจะขายของอะเต็มข้างถนนเลยของคือน่ารักแล้วก็ถูกมาก อันนี้ก็คือเราได้ของฝากมามันเป็นแบบที่ตีฆ้องอะอะไรสักอย่าง
ของฝากจากอินเดีย มีคนถามว่าทำไมถึงอยากมาอินเดีย หรือว่ามาเที่ยวอินเดียทำไม มาทำไมสกปรก มาทำไมมีอะไรกิน ไม่เห็นมีอะไรน่าเที่ยวเลย พี่เราตอบว่า
เพียบเลย
มาทำไม
เวลาไม่พอด้วย ก็มาเปิดประสบการณ์ตัวเองมาเติม ประสบการณ์ของตัวเองเพิ่มมากขึ้น
เออ
มาหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ มาเจอสิ่งใหม่ๆ มาเจอคนใหม่ๆ
เออ
วัฒนธรรมใหม่ๆ
อ่า
มาเห็นสิ่งใหม่ๆใช่
อ่า
เราก็ไม่ได้อยากไปเสพความสบาย
อืม
ไม่ได้อยากไปเสพความหรูหราใช่ปะ
อืม
เราแค่อยากมาดูอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยบ้านเมืองเขาเป็นยังไงวะ ผู้คนเขาเป็นยังไงวะ
อืม
เขาใช้ชีวิตกันยังไงวะ
อืม
เขาอยู่กันยังไง เขากินอะไรกันวะ ตอนเช้าเขากินอะไร ตอนเย็นเขาทำอะไรกันวะ แต่งตัวยังไงวะคนก็อยากมาเห็นคลิปอินเดียแม่งคนแม่งดูเป็นล้านเลย
อ่า
แล้ว
แต่อ่ะแล้ววันนี้กินแล้วเป็นไง
อร่อย ยังไม่เจอของแย่นะ
เออ เลือกได้นะพี่ทัวร์ร้านมันก็มีคล้ายๆกันหลายร้านอ่ะ เออร้านที่ดูดีไปหน่อยมันก็จะราคาสูงใช่ป่ะร้านกลางๆหรือว่าร้านแบบ local เลยอ่ะเราก็เลือกร้านกลางๆก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องไปกินแบบ อย่างนั้นเลย
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เตรียมตัวก็เลยต้องเดินมาซื้อ
10 บาท เราจะเดินมาซื้ออะไรเนี่ย
แชมพู
อ๋อแชมป์
แล้วร้านชำที่เนี่ยคือของถูกมากก็เลยแวะซื้อของใช้
เบียร์เบียร์ อินเดียเบียร์อินเดียเบียร์
แล้วก็พวกอาหารแมวเว้ย แล้วก็เห็นขนมในโหลนี้ก็คือแบบเออน่าสนใจว่ะ เจ้าของร้านก็น่าจะแบบ ว่าเออ
This is a very good one.
เห็นเราสนใจก็เลยแกะให้กินไปเลย
กับแก้มชั้นดีเขาบอก
This is
อ้าว
Indian potato chips. Ha. This is like kakdi.
แดเนียลว่ะ
เห็นปะเขาก็
And this different taste.
หยิบมาให้เราชิมเว้ยเดบอกเลยนะว่าคนอินเดียคือแบบน่ารักสุดๆอะ
Ha. Ha.
เลยไม่เป็นไรนะ
What is this?
This
Lantern, lantern.
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ได้อาหารแมวเอาไปให้แมวอ้วนหน้าโรงแรมแล้วแหละและอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะจบเว้ย เรามาที่นี่แล้วเราจะไม่ไปผับได้ไง แต่ชุดที่ใส่วันนี้มันเปียกหมดแล้วก็เลยต้องใส่ชุดเดิมที่ขึ้นเครื่องอะมาผับ ร้านนี้จะอยู่ใกล้ๆโรงแรมเดียเลยเดินถึง เหมือนต้องเสียค่าเข้าก่อนแล้วก็แบบเอาค่าเข้าอ่ะมาแลกเครื่องดื่มในนี้ได้ เห็นป้าเวลาเราถ่ายคลิปอ่ะเขาก็จะแบบไหนน่ารักเล่นกับเราอ่ะวันนี้เราเริ่มเที่ยวกันตั้งแต่ประมาณเกือบ9โมงเช้าอ่ะแล้วมาจบเกือบตี
แล้ววัน
2แต่ถือว่าใช้เวลาได้คุ้มค่ามาก มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เว้ยแต่เดียบอกเลยนะว่าวันที่2อ่ะสนุกกว่าเดิมมากๆๆๆเฮ้ยแต่เดียลืมเล่าผับที่อินเดียคือสนุกมาก เปิดอินเดียผสมเกาหลีผสมสากลฟังได้ร้องได้
คือเพลง
แล้วมันก็เป็นเพลงที่แบบคุ้นหูเว้ยนี่ก็คือ 1 วันในทริปอินเดียฝากติดตาม
เดีย
Day 2กันด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เดียจะไปขึ้นรถไฟที่อินเดีย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาเที่ยวในที่แบบนี้โคตรเปิดประสบการณ์เลยฝากติดตามด้วย